สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในช่องที่นี่มีนัด เย้ เป็นไงคะเพื่อนๆ สบายดีไหม วันนี้ปานัดหยุดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ นัดจะหยุดทุกวันจันทร์เต็มวันกับอังคารเช้า แล้วก็จะลงงานที5 โมงเย็นแต่พอดีมีการเปลี่ยนวันหยุดกับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยก็เลยได้เป็นหยุดวันจันทร์เต็มวัน1วัน ซึ่งปานัดก็ไปทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูแล้วกำลังตัดต่ออยู่ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ไม่น่าจะเกินศุกร์เสาร์เนี่ยแหละค่ะจะลงให้ดูไปเที่ยวมาที่เมืองไบรตันนะคะ คือตอนแรกอ่ะจะไปทะเล แต่พอดีฝนมันตกก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไปทานเค้กแล้วก็ไปทานอาหารแล้วก็ window shopping ไป พอดีมีลูกชายมาแจมนิดนึง ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นลูกชายนิดนึงนะคะ ลูกชายเป็นอยู่มหาลัยใกล้ๆกันกับที่เมืองที่ปนัดไปเที่ยวก็เลยได้แวะมาหากันกินข้าวด้วยกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป แล้วก็มีเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งค่ะพี่ที่สนิทอีกคนหนึ่งที่อังกฤษค่ะ นะคะ ก็เลยได้เป็นว่าวันหยุดป้านัทก็ยังเหลืออีกครึ่งวันก็เลยได้เป็นหยุดวันพุธแทนนะคะ เพราะปัญหาวันหยุดไปนะคะ นี่แหละค่ะสาวชีวิตทำงานร้านอาหาร ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เคยได้หยุดมันหยุดก็จะหากันลงยากนิดนึงแล้วช่วงนี้คือ เศรษฐกิจอังกฤษอ่ะมันจะค่อนข้างเงียบอยู่กันตามภาษาเงียบค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็คือวันนี้ก็ได้หยุดวันพุธตอนเย็นใช่ไหมคะ พอได้พุธตอนเย็นก็ทำไงล่ะคะ นี่ค่ะ ป้านัทกับปาเซโก้นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อาหารวันนี้ป้านัทมีเมี่ยงปลากับกุ้งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเดี๋ยวป้านัทจะซูมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องนิดนึงนะคะ นี่ ก็จะมีนะคะนี่ ปลาแมคเคอเรลนะคะ grill มาแล้วก็มีกุ้งแกะหัวแกะหางเรียบร้อยง่ายในการกิน แล้วก็ได้จิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บๆนี่ดูสีสันแซ่บ แล้วก็มีเส้นหมี่ แล้วก็มีผัก มีสาระแหน่สาระแหน่อะไรก็ว่าไปนะคะ นี่แหละค่ะ นี่เอาวางขึ้นมาเจอกันอีกแล้ว เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตอนนี้ป้านัทคิดว่าป้านัทจะมีคอนเทนต์อะไรอย่างคือว่า บางทีการที่อยู่อังกฤษอากาศมันไม่ค่อยดี แล้วเราอาจจะไม่ได้เที่ยวตลอดก็คิดว่า ถ้า week ไหนที่ป้านัทหยุดแล้วป้านัทไม่ได้ไปทำคอนเทนต์ที่ข้างนอกป้านัทจะ กินไปคุยไปให้ดูกันคุยกันค่ะ คุยกันไปพูดแลกเปลี่ยนความคิดกันไปเมาท์มอยกันไป คือเดี๋ยวอีกหน่อยป้านัทอาจจะไลฟ์นะคะ แต่ตอนนี้ขอเวลาอีกนิดนึงก็คือถ้าวันไลฟ์ได้แล้วก็คุยไปกินไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ ทำอาหารนี่ยั่วให้กิน คือก็เห็นคอนเทนต์คนทำแล้วมันเอ้ยมันก็น่าสนใจดู แต่ว่ายังคิดอยู่ค่ะลังเลดูว่ามันจะออกมาดีไหมเพราะว่า กลัวกินไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะทำสไตล์แล้วเนี่ยค่ะ ไม่มีแอปไม่มีอะไรก็คือจะทำให้กันไป แล้วก็ กินไปคุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็จิบไปด้วยนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ขอโทษนะคะ คือป้านัทอ่ะเป็นคนพูดเร็ว ตั้งแต่เด็กแล้วไม่รู้จะรีบไปไหน ที่บ้านก็ว่าจะรีบไปไหน คือมันติดนะคะ จะพยายามพูดช้าๆ แต่พอเราพูดช้าๆแล้วมันมีความรู้สึกไม่มั่นใจ เอ้ยเราไม่มั่นใจอ่ะ ก็มันรัวๆแต่ก็จะพยายามลด speed ในการพูดให้ใน เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดคลิปไหนเพื่อนๆคิดว่า ป้านัทพูดเร็วไป อะไรยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ก็ต้องที่จริงเปิดเพลงคลอบรรยากาศไว้นะคะ แต่ว่าพอดีกลัวโดนลิขสิทธิ์ค่ะ คือ YouTube เนี่ยนะคะป้านัทจะมีปัญหาคือว่า ตอนทำคลิปใหม่ๆป้านัท ที่ไปถ่ายในเมืองใน town ใช่ไหมคะเราไม่รู้เราก็มีเดินผ่านตามร้านอะไรเงี้ยบางทีคนมาอาจจะใกล้แล้วเราไม่ได้เบลอหน้าเบลอตาอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ แล้วก็เดินผ่านร้านบางทีเปิดเพลงมาเนี่ยแล้วพอลงคลิปนั้นไป YouTube ก็ส่งมาบอกว่าเนี่ยเป็น ลิขสิทธิ์นะให้รีมูฟออกนะ อย่างนี้อย่างนั้นนะปานัทก็เลยลบคลิปนั้นไป ก็เลยคิดว่า ทำ YouTube นี่มันปัญหาเยอะเนาะ หรือว่าเราเพิ่งเริ่มไปเริ่มทำเลยยังจับจุดทุกงานไม่ได้ แต่ก็เลยช่วงนี้ก็จะเบนไปทาง TikTok นิดนึง ถ้าติดตามได้นะคะ ตุกตุกเอ้ย <laughs> ตุกตุก TikTok ค่ะ ช่องชื่อเดียวกันเลยค่ะ ช่องที่นี่มีนัด YouTube ที่นี่มีนัด TikTok ก็จะเป็นประเภทเฮฮาโป๊ปาร์กไม่มีสาระสนุกสนานเฮฮาค่ะ เพราะจริงๆป้านัทส่วนตัวน่ะ เป็นคนตลกตลาตลก คือ ไม่ชอบที่มาทำคลิปสวยหรูไม่มีค่ะ ชอบตลกตลาแต่ว่า YouTube ก็จะเป็นช่องที่แบบว่าพาไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวไหนก็จะพาถ่ายรูปถ่ายนี่ให้ดู แต่ว่าป้านัทก็ไม่หยุดนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้มีเยอะเหมือน TikTok แต่ว่าก็จะทำไปเรื่อยๆ เวลามันหยุด ก็จะทำถ่ายคลิปให้เพื่อนๆด้วยที่จะลงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยก็ที่ไปไบตันมาแล้วก็ไปทานอาหาร แล้วก็มีลูกชายนิดหนึ่งอย่างที่บอกแล้วค่ะเขามีโผล่กล้องมานิดนึงนะคะ เออค่ะ ก็ คุยกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรแล้วเดี๋ยวป้านัทก็จะทักทายเรื่อยๆ ก็จะลงคลิปแบบเล็กๆนิดหน่อยให้บางทีนะคะ ยังไงก็เดี๋ยว คุยกันอีกทีละกัน เดี๋ยวป้านัทขอตัวทานก่อนละกัน ใจยังไม่กล้าพอทานให้ดูอายค่ะ เดี๋ยวกลัวไม่มีมารยาท <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆว่าไป แต่ว่าถ้าสักวันจะลองทำแบบนั้นดู ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวจะลองทำลองทดสอบในการทำคลิปว่า กินไปคุยไปนะคะ ก็จะวันนี้นะคะก็มี เมี่ยงนะคะที่บอกไว้เมื่อกี้ว่าจะมี เมี่ยงนะคะแวบ เมี่ยงนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะป้าชอบทานกุ้ง นะคะ กุ้งเสร็จแล้วก็ สะระแหน่หน่อยสิหล่อนเอาสะระแหน่มาหน่อยสิ นี่นะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนี่เผ็ดมากขอบอกแล้วค่ะแซ่บด้วย ค่ะแล้วก็จะทาน อร่อยมากค่ะ เปิดหน้าแบบเดินกันอีกนิดนึงค่ะอีกรอบ แหวบ <laughs> เดี๋ยวดึงกล้องนิดนึงละกันจะเห็นหน้าเห็นตากัน จบไม่จริงนะเนี่ยบอกว่าจะจบคลิปแล้วก็ไม่จบก็กลับมาเห็นไหม เชื่อใจไม่ได้นะเธอเนี่ย รุจิรัตดา ยังไง นี่ค่ะ ไม่หรอกค่ะคือนะอยากให้คลิปมันยาวๆเพื่อนๆจะได้ดูสนุกสนานกันสั้นๆบางทีมันก็ไม่สนุกเนาะ นี่ค่ะก็จะมี ขออนุญาตใช้มือนะคะมือค่ะกินปลาต้องฉีกมือค่ะในปลา mackerel smoked mackerel นะคะชอบมาก เหมือนเดิมค่ะ นางสารแหน่โอ๊ยผักชีก็มาแล้วเธอโรยหน้าตลอดเลยนี่ผักชีค่ะผักชีนี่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  อุ๊ปส์ ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดรัวๆนัวๆนะคะ ก็นี่ค่ะจะทำแบบสไตล์เกาหลีก็ทำไม่ได้ อร่อย อร่อยมาก เขาบอกค่ะ นะคะ เป็นไงเป็นไงนี่ค่ะกุ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มจิ้มซีฟู้ด บอกเลยค่ะว่าปนัดคนชอบทานซีฟู้ดมาก กุ้ง ปูปลาหอยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ชอบทานกุ้งปูปลาอุ๊ยเปื้อน ค่ะ ทานกันไป นี่ค่ะ ชอบมาก สาระแหน่ต้องมาค่ะ เอ๊ะจริงๆมันเรียกสาระแหน่เนาะ นี่นะคะจิ้มจิ้ม รัวๆอีกคำค่ะอีกคำอีกคำอีกคำ บ้าไปแล้ว <laughs> ความสุขค่ะ เวลาทำอย่างนี้แล้วมันมีความสุขอะค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่าเราชอบแบบนี้ เราเป็นคนขี้อาย เพราะว่าเราหนึ่งเราเป็นคนหน้าตาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เราก็แบบไม่กล้าเข้ากล้องก็ขี้อายว่า ถ่ายอย่างนี้แต่ว่า เราก็เห็นคนเขาก็ทำไปเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ลองทำดู เอ้ยพอทำดูเฮ้ยชอบว่ะมีความสุข นอนตี 3ตี 4ทุกคืนเพื่อมานั่งตัดต่อคลิปอะไรเงี้ยมีความสุขมาก ก็เลยแบบ เฮ้ยนี่สิ่งที่เราทำมีความสุขชีวิตเดียวใช้ซะจัดไปค่ะ ก็เลย ตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ทำแล้วก็ผลตอบรับก็ดีในจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับมือใหม่หัดขับของเรานี่ก็ถือว่ามี คนติดตามอาจจะไม่เยอะแต่ว่าคนดูคลิปก็เป็นพันๆคนก็ปลื้มใจอะค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามเยอะอะเวลาป้านัทมีคลิปใหม่ๆก็จะไม่พลาดกันเลยนะใช่ไหมคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ จะได้มีกำลังใจทำกันต่อไปเนาะนะ มาค่ะอีกคำ <laughs> เดี๋ยวขอเตรียมนะคะ อุปกรณ์เหมือนเดิม เส้นหมี่ ปลา กุ้ง ผักเอ้ยผักชีโรยหน้า นี่ค่ะนี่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  วับ ปีดิปู นี่ค่ะ จิ้ม ราดรัวเลยแน่ราดรัว ค่ะเข้าปากก่อน รู้สึกว่าคำมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นทุกที เป็นคนโรคจิตมันทานอาหารอร่อยแล้วมันจะแบบ นี่แหละค่ะคอนเทนต์ที่เราจะลองทำดูว่าถ้าเกิดวีคไหนที่เราไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมเราจะลองกินไปคุยไปแล้วก็จะคุยกันอย่างเงี้ย มันก็สนุกดีนะพูดคุยกันไปจะดูว่า ยังไงเพื่อนคิดว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหม อะไรมาจะได้รู้ว่าใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยทำกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็เนี่ยแหละค่ะ จะจบตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็สุดท้ายก็ ไหนๆก็ไหนละถ่ายให้ดูต่อเลย ลดกล้องซูมมาให้ดูว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรกินกันนะคะ ตอนนี้ไปของแท้ค่ะนะคะฝากติดตามด้วย ช่อง YouTube TikTok ที่นี่มีนะนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดรัวๆกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งให้รับด้วยนะคะ โอเคค่ะยังไงปนัดขอตัวไปทานที่เหลือหมดแล้วกันนะคะ โอ้ ลืม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะคะ มี have a nice weekend coming แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงปานัทจะพยายามลงคลิป อันนี้จะลงคลิปให้ก่อน แล้วก็จะมีคลิปที่ไปเที่ยวไบรตันให้ดูตามต่อนะคะ แล้วอาทิตย์ถัดไปจะไปเที่ยวไหนเราก็ว่ากันอีกทีนะคะ ยังไงเจอกันอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ